ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาไอ้นี่ให้ดูนะ ผมจะมาทำงานให้ดู ว่างานเนี้ย ถ้าทำแบบจริงจัง ทำแบบสุดๆอ่ะ 1 ชั่วโมงจะได้เงินเท่าไหร่ ตอนนี้ผมก็ทำได้เยอะละ <coughs> เดี๋ยวเราดู time paycheck แล้วนะครับ paycheck อีกครึ่งชั่วโมง หรือว่า 23 นาทีจะถึงแล้วนะ เห็นไหมตรงนี้นี่ นี่เผื่อใครไม่รู้ว่า paycheck คือไหน อันนี้นี่ 37/60 นาทีจะถึง payday ก็คือ คุณอะเอา 60 ไปลบ 37 ก็จะเท่ากับเวลาที่เหลือของคุณ เอ้ย เวลาที่เหลือที่คุณต้องทำงานให้ครบแล้ว paycheck กระเด้งขึ้นมา ประมาณนี้เนาะ
G Music Playlist by
แต่ผมทำไปเยอะแล้วแหละ ก็เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวผมจะตัดมาอีกทีตอนที่ผม เอ้ย ตอนที่มันขึ้น paycheck แล้วนะ จะรู้ว่าถ้าทำสุดแล้วมันจะได้เงินเท่าไหร่ โอเคไหม โอเค งั้น ไป นี่เห็นไหม paycheck ขึ้นละ 7,300 ก็เหนื่อยเหมือนกันนะงานนี้ ผมว่าถ้าเวลเยอะก็น่าจะเอาเรื่องอยู่อะแต่ว่าผมเวลน้อยเกียจตัดคลิปอ่ะ ขับไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวก็ถึง
G Music Playlist.
ช็อป Lazada
G Music Playlist.
ไป เดี๋ยวก็ถึงละ อีกนิดเดียว ไปเรื่อยๆ นั่งรถชิวๆฟังเพลงไป ก็ไม่เบื่อครับเซิร์ฟนี้ เล่นกันเยอะๆแล้วกัน คนก็มีครับนี่ อันนี้แค่วัน อันนี้วันธรรมดานะ จันทร์ถึงศุกร์ ถ้าวันปกติ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย คนนี้50 up นะครับ เซิร์ฟนี้นี่ เซิร์ฟมีคุณภาพครับ มาเล่นกันเยอะๆ เซิร์ฟที่ดีคนไม่ค่อยเล่นกัน ชอบไปเล่นอะไรก็ไม่รู้ โอเคมาเราหยุดภาพแค่นี้พอดีกว่า มาเรามาขึ้นเงินดีกว่า จอดจึ๊บ ลงรถ ปั๊บ วิ่งเข้าไปกึบกึบกึบกด F ปั๊บ นี่เข้ามา ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนในคลิปหนึ่งที่ผมเคยสอน วิ่งมาที่เดิม วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งมาทับ my paycheck ทับ my paycheck c h e c k ปั๊บ นี่ เห็นไหม มันมีแค่2อัน มันมี701กับ 7,300 ก็ทับ paycheck แล้วก็ตามด้วยเลข นี่ 311358 อันนี้ในที่นี้เดี๋ยวผมจะขึ้นเช็คให้หมดเลยนะ จะได้มันหมดไป 389373 ปั๊บ นี่ 7,300 ไปดูธนาคารดีว่าเข้าหรือยัง ปุ๊บ นี่เห็นไหม เข้าแล้ว อ๋อ ก็คลิปวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ โอเค ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Bring back the summer.